ครับวันนี้เรามาดูรถ นะครับ อันนี้เป็น Ford Ranger นะครับ Ford Ranger ยกสูงวางคานนะครับ คานเจ็ดแปดหลังโชกุนนะครับผม หลัง diff lock หน้า air lock นะครับอาลูอุดครบมือนะครับ winch หน้า winch หลังนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับคันนี้ คันนี้ราคาตัดเอาไป สิบหกห้านะครับ สิบหกห้านะครับ ส่งฟรีทั่วไทยนะครับ สิบหกห้าคันนี้นะครับ เอาไปสิบหกห้า นะครับเอาไปเก็บงานใช้งานได้เลยนะครับ เลโวนะครับเลโวปีสองพันสิบหกนะครับ สองจุดแปด ท็อปสุด นะครับล้อ ที อี คันนี้เอาไป ตัดสด สามแสนสี่นะครับ สามแสนสี่นะครับ ตัวท็อปสุด สองจุดแปด นะครับ เอ่อ ดากอนนะครับ ดากอนงามๆ บางๆ สวยๆครับพร้อมใช้งานล้อวิว นะครับคันนี้เอาไป เก้าหมื่นห้า เก้าหมื่นห้าพัน บาท ภาษีหกเก้านะครับ ชื่อผมเอง ครับสวยๆดากอนสามพันปั๊มสาย นะครับคันนี้นาวาร่านะครับภาษีหกเก้าเหมือนกัน ภาษีหกเก้านาวาร่าออโต้โฟนะครับ ออโต้โฟโฟวิวใช้งานปกตินะครับ อันนี้เอาไปยาง บี เอฟ แสน แสนสี่หมื่นเก้าพันนะครับแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท ครับนาวาร่าออโต้โฟหน้าหลังเดิม นะครับตัดแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับ เอาได้เลยนะครับจิ๊บ เอาไปสองเก้าเก้านะครับจิ๊บ สองเก้าเก้า เอ็ม สามแปดเครื่องเดิมเกียร์เดิมนะครับ ภาษีเต็ม พีรูดนะครับ แสนหกหมื่นห้าพันบาทนะครับพีรูด เครื่อง เอฟ ยี่สิบสอง นะครับสวยๆจิ๊บ เชอร์กีคานแปดศูนย์หน้าหลังนะครับเอาไป สามแสนห้าหมื่นแปดพันบาท คันนี้เซฟิโล เอ สามสาม นะครับ สามพัน วี หก เครื่องดีขี่ได้เลยนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบฟิล์มใหม่ นะครับเอาไป สี่หมื่น สี่หมื่น บาทนะครับอันนี้ รีบมาเอาเลยครับ สี่หมื่น ภาษีหกเจ็ด ครับ อันนี้เป็น Fortuner สองจุดเจ็ด นะครับ Fortuner สองจุดเจ็ด ที อาร์ ดี แต่ง ที อาร์ ดี สเกิร์ตรอบคันนะครับ ล้อยางโตโยนะครับ ออโต้โฟ แก๊สหัวฉีดนะครับ ออโต้โฟนะครับ พร้อมขับทางไกลสบายนะครับ test แล้ว ไม่มีปัญหา เครื่องเสียงมีกันโคลง ครบครบจานครับ เอาไป สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมใช้งานครับ ออโต้โฟ คราวนี้นะครับ New Fortuner ปี สองพันสิบหก Sigma โฟร์ สองจุดแปด นะครับ เอาไป เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ครับ ล้อ ดูไบนะครับ ยางมิชลิน ครับล้อยางก็ห้าหมื่นกว่าบาทแล้วครับ โช้คเป็นไวเดสสีต้น ครับอันนี้ Fortuner นะครับ สามพัน Auto โฟร์ เหมือนกันนะครับ ช่วงล่าง Profender ทั้งชุด ยก หก นิ้วยูนิคอนนะครับ ล้อเบสเล่วี ยาง สามสิบห้า นะครับ เป็นหลังคาพร้อม คันนี้เอาไป ห้าแสนห้าหมื่น บาท พร้อมป้ายประมูลนะครับ ป้ายก็ สี่หมื่น แล้วนะครับ ของตามนี้เลยครับ ครบๆคันนี้ บี เอ็ม เอฟ สิบ นะครับ เอฟ สิบ ปี สองพันสิบห้า แอล ซี ไอ นะครับ ห้าสองศูนย์ ดี คันนี้ M Performance แท้นะครับ คันนี้เอาไป เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พร้อมใช้งาน สนใจ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า สอง ครับ